านเนี้ยมีเรื่องราวเยอะ มีวันนั้นเดินมาหาพี่ยา อยากขายอันนี้อยากเลิกขายแล้ว
อ้าว
ไม่อยากขายแล้วใช่ไหม
ไม่อยากขายแล้วเพราะว่า
ไปเล่าตรงนู้นไหม
ได้สิ
ไป
พี่หอยจะเข้าด้านนี้
เรื่องราวเยอะ
มาอ๋อ
แม่เรากิน
มาร้านนี้
เราจะมาเข้ามาดูร้าน
อันนี้คือร้านว่า
ชื่อร้านว่าสอง
สยามเบเกอรี่เรื่องราวเป็นยังไงอ่ะพี่
วันนั้นหนูทำขนมตัวนี้มา8 ปีแล้วค่ะแต่ว่าเราแบบเหมือนขายไม่ดีขายไม่ได้เลยจนกระทั่งปีใหม่แล้วหลังปีใหม่ก็เลยมาพี่ยาเอาให้พี่ยาชิมอ่ะ
ถ้วย
เอา5 ถ้วย
ถ้วยพี่ยาจำได้
ให้พี่ยาชิม
แล้วเป็นไง
ผ่านมา5 ถ้วยเลย
แล้วทำไมแต่เราเดิน
มันไม่มีที่ไปแล้วค่ะพี่มันลองมาทั้งหมดแล้วชีวิตทั้งชีวิตอ่ะพี่หอยไข่แข็งแค่120 บาทยังไม่มีตังค์เลยนะวันนั้นน่ะที่พี่อยากว่าเอา200 ชิ้นอ่ะยังไม่รู้เลยจะเอาทุนที่ไหนเนี่ยพี่มาขายอ่ะ
แล้วพอเอามาให้พี่ยา
200 ชิ้นอ่ะวันแรกพี่ยาชิมเสร็จแล้วผ่านแล้วพี่ยาบอกว่าลองขายก่อนเนาะ200 ชิ้น
วันหลัง2,000 ชิ้นไม่พอ วันหลัง5,000 ชิ้นไม่พอ ตัดไปประมาณ10 วันหมื่นชิ้น
10 วันพอหมื่นชิ้นไม่พอ
แสดงว่าอร่อย
เรื่องเสียงตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้ดังมากหนูไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าพี่ต้องลองชิมก่อนว่าของอร่อยหรือเปล่าเป็นแบบที่หนูโม้ไหม
มีสาว
พี่สาวป้อน ต้องลอง
คำเดียวก็ได้
เห็นลูกก่อน เบส
เนี่ยเหมือนพี่ยาเลยนะพี่ยากิน
ใช่ไหม
ทาน
แล้วตอนนั้น
ไม่ผ่านไม่
ผ่านไหม
มากต้องบอกว่าตอนนั้นราคาเท่าไหร่ตอนนั้น
บาท
เขามาเสนอพี่ก็10 บาท
บาทก็ยังขาย10 บาทอยู่
พี่คิดว่าตอนนั้นจะขายได้ไหมทำ
เพราะพี่ยามองเลยว่าผ่านเพราะพี่ยาบอกเลยว่าผ่านผ่านผ่าน
พี่
ค่ะ พี่ดีใจมากวันที่ได้หนึ่งชิ้นคือขายแค่2 ชั่วโมงครึ่งขาย2 ชั่วโมงครึ่งที่นี่ค่ะหนูไม่เคยไปที่ไหนแล้วหนูก็จะอยู่ตรงนี้ เกิดจากที่นี่ ไม่ไปค่ะพี่หนูไป
ที่เอาตรงนะ10 บาท แค่ค่าแพ็กเกจเนี่ยน่าจะมีหกไปแล้วแต่ว่าทำไมถึงทำแล้ว
มันได้จำนวนค่ะพี่หอย จำนวนได้ ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าจำนวนแล้วไม่อร่อยนะ
อร่อย
ถ้าจำนวนแล้วไม่อร่อยก็มันก็ไม่ได้หรอก
อร่อยมากเลย
จริงค่ะ
อร่อยมาก
หนูถ่ายก่อน มือสั่นเลย
อร่อยมากเนื้อมันเนียน เนื้อมันเนียนนะอร่อยไหม จะบอก เลยว่าอร่อย
นี่นี่พี่ตาฝากอันนี้แบบนี่เก๋ได้ได้ได้ แล้วแต่นะคะ สรุปว่า
ปรากฏลานหลังจากที่พี่หอยชิมไปแล้วนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
พี่อยากเตรียมไว้ให้
ยังไม่ให้
พี่เตรียม